ดนี้ก็เลยขอปูว่าปูขอเลขบนซ่าว่าสั่น หลังจากขอ ปูกับบ่มาเป็นเสียงเป็นหยังคือเก่าแต่ว่าฝันว่าขี่รถสี่ประตูไป ตำเด็กน้อย ซึ่งเป็นลูกของหมูเป็นลูกของน้องหมู กะ หงายท้องเลยตายคักๆว่าสั่นฝ่าวลงจากรถแล่นมาหน้ารถ หมูก็เลยว่าบ่ตายบ่ตายมันบ่ทันตายว่าสั่นบัดเด็กน้อยผู้นั้นได้ลุกขึ้นมาล่ะแล่นต่อบัดนี้โอ้ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สองฝันว่ามีนางล่ำมาล่ำอยู่ในบ้านว่าถือเลขสิไปแก้บนมาขอซ้อมล่ำมาสั่น เขาไปล่ำหนาห้องนอนเลยแหม่ก็เลยว่า ทะเบียนบ้านนี่จังได้กะทิมบ่ได้หนึ่งสี่เก้า ฟันมาสี่เก้าเนาะแรกๆเลย บาทที่นี่กะมาขอปูพญานาคหลังจากเพิ่นบอกให้กินกับข้าวไร่วันไป กินจนอิ่มแล้วกับข้าวไร่วันก็เลยขอเลขไงลอตเตอรี่รางวัล ที่หนึ่งเด้อปูประสันงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลูกขอบนอย่างเดียว เพราะว่าเลขล่างนี่คือยามากระซิบใส่หูแล้วว่าสองสาม ตัวเดียวสองสามสามสอง กาย่านมันพลาดก็คือเป็นสองแปดน้ำ แล้วก็แปดแปด คือตัวร่องล่างอย่างเดียวมีสามคู บาทนี้ก็เลยขอปูว่าปูขอเลขบนซ่าว่าสั่น หลังจากขอ ปูกับบ่มาเป็นเสียงเป็นหยังคือเก่าแต่ว่าฝันว่าขี่รถสี่ประตูไป ตำเด็กน้อย ซึ่งเป็นลูกของหมูเป็นลูกของน้องหมู กะ หงายท้องเลยตายคักๆว่าสั่นฝ่าวลงจากรถแล่นมาหน้ารถ หมูก็เลยว่าบ่ตายบ่ตายมันบ่ทันตายว่าสั่นบัดเด็กน้อยผู้นั้นได้ลุกขึ้นมาล่ะแล่นต่อบัดนี้โอ้ยเกียบว่ากูเสียเงินเกียบเอารถคันนี้ไปตำคนตายว่าสั่น เลขหน้ามันคือหนึ่งห้าศูนย์เป็นเลขปูพญานาคให้ บาทนี่ค่ะบ่มักสันแล้วหนึ่งห้าศูนย์นี่คือบ่อนบ่ออกจากเทียสันดอก เมื่อคืนก็เลยปูเพิ่นก็เลยว่าให้มาขอผู้เดียวค่ะที่ไปขอปูเจ้าที่นะ ปูเจ้าที่คือปูดำปูดำเพิ่นเป็นภูมิ เป็นหยังคือเอิ้นว่าปูดำเพิ่นจะ แต่งสุดสีคล้ายๆสีเทาๆจะดำก็บ่ดำแต่ว่าเพิ่นใส่หมวกแต่ผิวเพิ่นดำ เพิ่นจะขุดหมากจกอยู่ข้างบ้านเพิ่นว่าหญ้ามันหกทำความสะอาดแน่ว่าซั่นแต่ในความฝันเป็นเวลากลางเว้นจังซี่ล่ะ เพิ่นได้ว่าเฮียนเพิ่นบ่ได้อยู่นี้เฮียนกูอยู่ทางหน้าพูนว่าซั่นยับออกไปอีกแล้วว่าเราให้ยับสารออกมาบัดเลี้ยวออกมาเป็นบ้านเรือนไทยบังบักไง ก็เลยว่ากันถือเลขลูกสิย้ายว่าสั่นตั้งแต่ขอมาถือเลขตลอดได้ได้ย้ายศาลออกมาไว้ติดถนน บาดนี้ก็เลยไปขอเพิ่นให้เพิ่นมาฟันธงให้ว่าเลขบนนี่มันเป็นจังไดปูมันคือเอายากแท้เมื่อคืนนี่ลูกผัวไทเฮียนรับเบิด ย่องออกจากบ้านหนีออกจากบ้านเมื่อคืนนี่เข้าเจ้ารับเบิด คอยเปิดประตูไปเอาเลขผู้เดียว จุดธูปได้หนึ่งศูนย์เก้าเนาะค่ะ ไปไล่บ้านก็ได้ได้เลขธูปนี่ นี่ได้ได้หนึ่งศูนย์เก้า บาทนี้เลขธูปก็ถือว่าย้ำในเลขอยู่มันคือตรงกันคือหนึ่งเก้ากับหนึ่งศูนย์ เลขธูปนะคะหนึ่งศูนย์เก้าตัวร่องหนึ่งศูนย์หกธูปปูดำไปไล่ว่านใดเนาะค่ะอันนี้นะบาทนี้จุดซื่อๆดอกปูสั่นอยากรู้ว่าปูสิย้ำตัวใดแต่ว่าก็บ่คักใจคือเก่าสั่น จังได้ก็บ่คักใจดอกว่าสั่นมือแรง นำไปเข้าฝันสาจังใดคืนนี้ก็ออกมาคนเดียว บ่หามีไผหูเลยว่าออกจากบ้านเมื่อคืนเนี่ย เพิ่นอยากให้ออกไปผู้เดียว บาดนี้ก็เลยฝันเสร็จแล้วเมื่อคืนมองมันสิตกแตกกันบัดนี้คือ ฝันมาหมองเก่าอีก ฝันแบบนี้นะหาคืนแล้วก็เลยว่าแสดงว่าถึงปูสิบ่มาปูกับ ภูมิเจ้าที่กับ ปูพญานาคกับภูมิ ปูแปดศอกเพิ่นสิให้ตัวนี้ละติว่าซั่นฝันหาคืนแต่ว่าบ่เคยเว้าไผฟังคือว่าฝันว่าได้กลับบ้านอยู่อุบล หาคืนนะคะ ไปกับไปอยู่แต่ทั้งเฮียนบ่ได้อยู่กับลาง ขึ้นไปทำความสะอาด เพราะว่าบ่ได้กลับบ้านนี่โดนแล้ว ทะเบียนบ้านนะหนึ่งห้าสี่ หมู่เจ็ดนะคะ อยู่ตำบลสะพือเนาะอำเภอตะการพืชผลอยู่อุบลพุ่นนะ หนึ่งห้าสี่นะคะ แต่ว่า มันก็คือออกไปแล้วสนอกเลขก็หรือเลขบ่งามว่าสั่น คันซีแมน กะลูกสิจับเอาตัวที่มันตรงตรงกันหลังจากปล่อยมาแต่ต้นงวด ตรงกันก็คือหนึ่งห้า หนึ่งสี่ออกไปแล้วขันบ่มากก็ตัดออกแต่ว่าขันคิดว่าย่านมันมาต้องเอาไว้ล่องๆ กะ มีอีกตัวหนึ่งคือห้าสี่ที่บ่ทันออกค่ะ มีหนึ่งหนึ่งห้ากับห้าสี่ ฝันหาขึ้นแต่ว่าเลขมันบ่งามคือเลขหาสี่มันสิออกบ่ ขันเบิกทรัพย์มักมักหนึ่งหาฝันเทียใดออกเทียนั่นแต่กี้มันมักออกสิบสี่ บังเอิญว่าสิบสี่มันออกไปแล้ว ก็เลยว่า ตัดสินใจว่าเออแสดงว่าเลขตัวนี้ หลังจากเข้าไปขอพุ่มหลายหมองหลายบอนเพิ่นก็กลับมาฝันหมองเดียวกัน แสดงว่าเป็นเลขบนนะคะแต่ว่าสิบ่ปล่อยสามตัวเพราะว่า มันไม่เคยมาด้วยกันค่ะไม่เคยออกสามตัวสักทีมันจะออกแต่สองตัวบนนะคะแต่ว่ากะล่างไว้น้ำแน่เนาะค่ะ เบิกทรัพย์สิไล่ตั้งแต่อันปล่อยมาที่แรกเนาะอันนี้คือค่าตัวตัวที่ว่าคิดว่ามั่นใจแล้ว ที่ปูมาย้ำให้คือหนึ่งสี่เก้ากับหนึ่งห้าศูนย์ สองตัวนะวงกลมไว้ให้หนึ่งห้าห้าสี่แล้วก็สองสามตัวร่องสี่เก้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดสี่แล้วก็สี่หกแล้วก็ล่างสองแปดกับแปดแปดเลขล่างจะมีแค่สามหาง เพราะว่าตามจริงก็ได้ตัวเดียวละเลขล่างแต่ว่ากันไว้คือสองแปด อันนี้คือรวมนะคะอันนี้รวมกับซิมี่ เน้นออกมาอีกอยู่นะคะอันนี้คือสำหรับ
อันนี้คือชุดเต็ม
ชุดเต็มสำหรับผู้บ่มัก บ่มักหาซีกับหนึ่งหานะคะ อันนี้คือชุดเต็มเจ็ดซีมาแต่ใสมันเลขสูตรค่ะจับออกมาสองตัว วิ่งห้าวิ่งสี่วิ่งเจ็ด ส่วนมากมันสิออกตัวท้ายเนาะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ ก็เลยเอาออกมาบาทนี้ สุดพิเศษนะคะ อันนี้ให้เบิ้งซื้อๆมาเข้ากับเลือกเอาตัวเข้ามา ขันบ่มักนะคะสุดคัดกรองคัดกรองออกมาแล้วนะคะสองใบ อันนี้คือพิเศษอีกค่ะ สิเป็นหนึ่งสี่เก้า แล้วก็หนึ่งห้าห้าสี่หนึ่งสี่สองสามสองแปดแปดแปดท่อนี่ค่ะสำหรับผู้งบน้อย ค่ะคนที่งบน้อยนะคะ คือซ้ำนี่ละตัวเน้นที่สุดแล้วก็ยังบ่สุดยังมีอีกเน้นกว่านี้อีกเนาะค่ะ สำหรับผู้งบน้อยกว่านี้อีกบ่อยากยายว่าซั่น บ่อยากยายมีอีกคือ ตัวนี้เนาะค่ะที่ว่าอันเบิกทรัพย์พิเศษพิเศษคือว่าซื้อหลายเนาะค่ะ
อ๋อคืออันนี้คือชุดพิเศษนี่
พิเศษเลยค่ะหนึ่งห้าห้าสี่เลขล่างสองสามสองแปดแล้วก็แปดแปดนะคะ ยืนพื้นที่สองสามเนี่ยเอาปากกาแดงได้เนี่ย อ่าค่ะสำหรับว่าเน้นตัวใดคักๆที่จริงเอาเลขงาเพิ่นมากระซิบนี่แหละสองสามแล้วก็สองแปด หาสี่มันออกยากเบิกทรัพย์มั่นใจหนึ่งหานะคะ เพราะว่ามันออกยากหาสี่แต่ว่ากับบ่แน่เนาะก็เคยออกเคยได้เงินมาแล้ว ห้าสี่เป็นเลขเก่าเบิกทรัพย์งวดที่แล้วซื้อเยอะค่ะงวดนี้เลยไม่มั่นใจ ซื้อน้อยลงแต่จะเป็นหนักหนึ่งห้านะคะ สองสาม สองแปดแปดแปดนะคะสำหรับผู้ว่าเลขหลายกะ จับเอาสองตัว หรือว่าจะไปบนล่างนะคะ เป็นอย่างคือบ่บ่เน้นสามตัวเพราะว่าเลขสามตัวมันมันบ่งามมันออกยากนะคะก็เลยเน้นมาที่สองตัวบนสองตัวล่างอันนี้พิเศษสุดๆนะคะคือย้ำแล้วย้ำอีกคือสิบห้ากับสี่ห้า เป็นหยังจังบ่คอยปล่อยเพราะว่ามันมันเด็กบ่งามมันออกยากคือจังปล่อยไปงวดที่แล้วก็บ่ออกนะคะ ก็เลยหนึ่งห้าค่ะ เมื่อกี้ออกเจ็ดห้าก็อาจจะมาหนึ่งห้าได้นะคะอันนี้ความเป็นไปได้เนาะตามที่เจ้าของวิเคราะห์ไว้ค่ะ แต่ถามว่าฝันดีบ่ฝันดีอยู่เลขสุดนี่ คิดว่าขันแม่นได้กะ เอฟ ซี ได้หลายคือเก่า งวดนั้นจำได้บ่ที่ว่ากำก้อนหินขึ้นมาเสกเป็นเพชรพญานาคเลยแจกคนนะ
ค่ะ
ข่อยเฮ็ดได้ เจ้าบ่เสียข่อยเสียให้เบิ่งว่าซั่นในความฝันนะเอาแจกเบิดสุคน แจกฮอดพระ แต่ว่างวดนั้นถือฮอดพระได้พระโทรมาอยู่ ถือฮอดพระ <laughs> อันบาดนี้สิรอบนี้ มันถ้าบ่แม่นเสกก้อนหินเป็นเพชรพญานาคย่างต่อแถวกันไปน้ำขี้ดินทรายเนี่ย มีแต่อึ่งเต็มอยู่ขี้ดินทรายก็เลยจับเอา นี่อึ่งตัวหนึงว่าสั่นเอาแจกผู้ทั้งหลังย่างไปอีกจับเอาอีกก็เอาอึ่งไปแจกผู้ทั้งหลัง ผู้ใดนำกดน่ะได้เบิดสุคนแจกอึ่งค่ะบ่ได้แจกเพชรพญานาคคือเก่าแจกอึ่งค่ะ กะบ่รู้ว่าสิตีเป็นตัวใดคิดว่าต้องมีหาแหละสาธุให้มาสิบหาเด้อเด้อพี่น้องเพราะว่ามันซื้อง่ายเนาะเลขตัวนี้ เอาดูชุดเต็มอีกรอบนะคะ ฟันธงว่าไปไซมาไซอยู่ในนี่ล่ะ คือคัดกรองออกมาแล้วจากที่ว่าเฮาปล่อยมาแต่ต้นงวดเนาะ ตัววงกลมก็คือตัวเน้นเนาะค่ะ หนึ่งสี่เก้าหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์เป็นปู่พญานาคมาเข้าฝัน เลขหนารถนะคะ แต่ว่าชอบก็คือในวงกลมล่ะค่ะหาสี่สองสามหนึ่งห้าขันประหยัดงบลงอีกกับสามคูเด้อค่ะเด้อสองสามห้าสี่หนึ่งห้า ขันผู้ใดบ่มาหาสี่ก็ตัดออกเนาะค่ะ ก็สิเหลือสองคู่เนาะขันผู้ใดบ่มักว่าหาสี่มันออกยากก็สิเหลือแค่สองสามก็หนึ่งห้า
ค่ะ
อันนี้คือชุดเต็มนะคะหนึ่งสี่ก็มีสิทธิ์มาถ้ามันออกตัวเก่า ขันเลขออกตัวเก่าแต่ว่านี่คือเน้นให้พิเศษ สำหรับผู้ทุนน้อยนะคะมักพิเศษนะคะส่วนตัว
คือคันออกในนี้คือเบิกทรัพย์ได้หลาย ลงทุนไว้หลายแล้วแม่นบ่ค่ะ
สิบห้านี่ค่ะหลายๆกับสองสามนี่
ค่ะ
สองสามสองแปด ถ้าผู้ว่าหน่อยลงเนาะ ขันสิเอาแขนแขนมันก็สิตัดออกก็สิเหลือแค่สามคู่เท่านั้นถ้าถ้าว่าเอาว่าเอาตัวกลับเนาะตัวสามเป็นแปดนี่ก็ตัดออกก็สิเหลือแค่ สองสามหนึ่งหาหาสี่ขันผู้ใดบ่มักหาสี่ก็สิเหลือสองหางที่วงกลมไว้ตัวนี้แหละ
ก็แค่หนึ่งห้ากับสองสาม
แมน
เนาะค่ะ
ขันสิย่อลงอีก สำหรับผู้ว่าหาสี่มันออกยาก มันบ่ออกดอกเบิกทรัพย์ประสันมันออกยากประสัน สำหรับพ่อใหญ่มีใหญ่ ขันสิเอาอีหลีแบบเอาตรงๆบ่ต้องปีนต้องป้ายนะมันก็สิมีซ้ำนี่แต่ว่าซื้อบนล่างเด้อพี่น้อง มันก็สิมีซ้ำนี่หนึ่งสองหาง
สองคู่เท่านั้น
ขันสิเอาอันแขนแขนบ่ปีนบ่ปลายเนาะขันสามบ่เป็นแปดสามเป็นสามสองเป็นสองก็คือสองคูสองสามกับหนึ่งห้า ค่ะใช้เวลาพิจารณามาหลายมือแห้งคือเลขหนึ่งห้า ค่ะถ้าตัดหาสี่ออกนะ ถ้าไม่เอาห้าสี่ก็จะเหลือสองหางเพราะว่าเพิ่นว่าเลขหาสี่มันออกยากว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บ่กลับสามเป็นแปดนะคะ
ก็คือเน้นให้พิเศษสุดๆแล้ว
อันนี้ พิเศษสุดๆแล้วสองหางเท่านั้นนะคะพิจารณามามาตั้งแต่เลขออกพุ่นละ บ่งามแท้เมื่อใดกับฝันได้เมื่อแต่เฮียนบ่งามแท้แม่กับฝัน
ค่ะ
เอาแม่บ่แม่นเฮาอยากเมื่อบ้านบ่ซั่นดอก <laughs> ปีใหม่แม่นอยากเมื่อบ้านบ่ แต่ว่ามันก็ออกยากคือหาสี่หนึ่งสี่ก็ออกไปแล้ว เหลือตัวเดียวที่มีความเป็นไปได้คือสิบห้าเลขบน
ค่ะ
ค่ะ
กับสองสามยามาบอกเนาะ
ค่ะอันนี้เพิ่นบอกเป็นตัวเลยมันบ่ได้ตีเด้มันบ่ได้ฝันเกี่ยวนั่นเกี่ยวนี่มันก็เลยบ่ยากจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือ หางเดียวบนล่างเนาะค่ะเนาะ ให้ซื้อบนซื้อล่างนํเพราะว่ามันเลขแค่นี้นึง
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าขันอยากรอบครอบขึ้นมากก็สิเป็นชุดนี้ค่ะ ชุดนี้
ชุด
รอบครอบขึ้นมาคือแปดเป็นเอ่อสามเป็นแปดเพิ่นว่าอันสองแปดก็แสดงว่าแปดสองเทียกับแปดแปดเพิ่นว่า
บ่ให้พลาดเนาะ
เอฟ ซี เพิ่นโทรมา ให้เอาแปดแปดนำเด้อว่าซั่นก็มีเหตุผล
ก็เลยกันไว้ให้
แต่ว่าสองแปดนี่ก็ มีความเป็นไปได้สูงอยู่ถ้าเกิดสองสามมันไม่มา
ค่ะ
สองสามมันว่ายากยากมัน